แต่เนี่ย เห็นแมสกลัวมากแม่มันต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับผีแน่นอนเลยอะไรอย่างเงี้ย
บิวแม่บิวแม่
เรย์เคยดู Lion King มาแล้วใช่ไหมลูก แล้วเรย์ก็เคยดูพี่ณเดชน์ใช่ไหม ใช่
ไม่แฟนฉันด้วย
อ๋อแล้วก็เคยดูแฟนฉันด้วย ใช่ใช่
ชอบแต่ว่า ละครไทยดีกว่า
เออ คือหมายถึงชอบดูละครในทีวีอย่างนี้เหรอฮะ
แบบ แบบอันนั้นอะไรแบบมิว
ที่เป็นที่เกี่ยวกับภาษาไทย พี่เรย์ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับแต่ว่าแบบ
มันยังไง มันแบบยังไง
มันเป็นยังไง
มันมากอธิบายหรือยังไง
ใหญ่เนอะ
มันใหญ่ มันใหญ่ เลกลัวไหมอ่ะ กลัวไหม
นิดนึง
นิดนึง นิดนึง เพราะอะไรคะ
เอ่ม
มันเหมือนจะมีผีใช่ไหม
หน้ากาก
แต่จริงๆเลไม่กลัวผีอะเข้าใจไหม แต่เนี่ย เห็นแมสกลัวมากแม่มันต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับผีแน่นอนเลยอะไรอย่างเงี้ย
แม่บิวแม่
ฉันเป็นผีจ้า
อันนี้เป็นการพาน้องออกงานใหญ่ๆครั้งแรกเลยนะครับ
ไม่หรอกค่ะครั้งที่แล้วใหญ่กว่านี้ค่ะ <laughs> ที่ไปโดยบังเอิญแล้วก็ไม่ได้จ้างไม่ได้อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่หรอกค่ะจริง ๆ วันนี้เหมือนพาลูกมาดู musical มากกว่าเพราะว่าเรื่องนี้ก็ดูทาดู8รอบละ ดู8รอบแล้วจะดูทั้งที่นิวยอร์กที่ลอนดอนดูมาหมดแล้วจนวันนี้มาถึงไทย ก็ต้องพาเขามาดูเพราะคิดว่า เขาน่าจะชอบ
อันนี้เป็นการดูละครเวทีครั้งแรกของเขา
ไม่ค่ะไม่เรย์เคยดู Lion King มาแล้วใช่ไหมลูก แล้วเรย์ก็เคยดูพี่ณเดชน์ใช่ไหม ใช่
ไม่แฟนฉันด้วย
อ๋อแล้วก็เคยดูแฟนฉันด้วย ใช่ใช่
แล้วตัวน้องเรย์เป็นคนชอบดูละครเวทีแบบนี้ไหมคะ
ชอบแต่ว่า ละครไทยดีกว่า
เออ คือหมายถึงชอบดูละครในทีวีอย่างนี้เหรอฮะ
แบบ แบบอันนั้นอะไรแบบมิว
ที่เป็นที่เกี่ยวกับภาษาไทย ใช่ไหมความหมายป่ะ
แฟนฉัน
เหมือนแฟนฉันเขาชอบแฟนฉันไง
คนไทย
ใช่เพราะเขารู้สึกว่าแบบว่าเหมือนของพี่ณเดชน์ใช่ไหมที่พี่เรย์มาดูใช่ไหมอันนั้นก็ดีเนาะใช่ใช่ คุณว่าคุณยังจะถามดิฉันกันอีกเหรอคะเนี่ย คุณยังไม่เชื่อในความเป็นไทยในลูกของดิฉันอีกเหรอคะ
เพราะว่าเห็นล่าสุดก็คือ ท่องชื่อกรุงเทพมหานครได้แบบ
อมร
รัตนโกสินทร์
มหิน
ธารายุธยาบาดิลก
พบ
นพรัตน์ราชธานี
รถนม
ราชนิเวศมหาสถาน
อมรพิมาน
อวตารสถิต
สักทเดีย
วิษณุกรรมสิทธิ์
ตือดือดือ
แต่ว่ามันมีอะไรคือดื้อดื้อ
<laughs> ไม่มันคือตอนท้ายของเพลงไง ถ้าเราฟังเพลงลุงอัศนีกับลุงวสันต์น่ะ มันก็จะกรุงเทพแล้วก็ตื้อดื้อดื้อ
ไม่ใช่ดื้
นึกตื้อดือดือตื้อดือ ขอโทษด้วยนะคะต้องกราบขอโทษทุกคนด้วยที่เกิดการถกเถียงกันขึ้น
อ่ะทาทาค่ะหลายคนจะชื่นชมในความแบบ
ค่ะ
ที่เราปลูกฝังเนาะ
ปลูกฝังลูกในเรื่องอะไร
มารยาทกาลเทศะ
หรือแม้แต่เรื่องของแบบความเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างตรงเนี้ย
ความเป็นไทยใช่
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รักแล้วก็เอ็นดูแล้วก็เห็นในสิ่งที่ตัวทาเองก็ตั้งใจจะสอนลูกนะคะให้ดีที่สุดนั่นก็คือแบบเรื่องของความเป็นไทยแล้วก็เรื่องของมารยาทนะคะแล้ว ก็ดีใจที่ทุกคนเอ็นดูแล้วก็รักเรนะคะแล้วก็มีคำชมมาให้เรเยอะแยะมากมายมันเป็นกำลังใจสำหรับทามากเลยจริงๆขอบคุณมากๆค่ะ
เวลากลับไป
แสดง
เวลากลับไปบ้านเราได้เห็นคอมเมนต์น่ะได้เล่าให้ลูกฟังไหมคะว่ามีพี่คนนั้นพี่คนนั้น
มีพี่ๆพูดถึงแบบนี้นะอะไรแบบ
เห็นเรเห็นแล้วเรรู้สึกยังไงบ้างที่แต่ all the media ที่แบบไปลงเรื่องยูอะไรเงี้ย
I feel like แบบ oh my god.
Oh my god Oh my god แล้วขอบคุณไหมครับขอบคุณครับ
แล้วเวลา
ดีใจไหมดีใจไหมที่มีคนรักเรมากขนาดเนี้ย ดีใจใช่ไหมแล้วงั้นเรต้องแบบเป็นเด็กดีให้มากๆถูกไหมกับทุกๆคนใช่ไหมครับ
แล้วเวลาเห็นข่าวตัวเองหรือดูตัวเองให้สัมภาษณ์อ่ะ
ในข่าวไหม
อายไหม
รู้สึกยังไงบ้าง
อายไหม
อายมาก
เหมือนมามีไหมอายมากใช่ มามีก็อายเวลามามีดูตัวเองอะมามีก็อายคือมันแบบมันเขินเนาะมันแบบเราไปทำอะไรมาเนี่ยอะไรเงี้ย ทำไมอึ้งอะหล่อเหรอหรืออึ้งหล่อนะเนี่ยหล่อจริงเนาะตรงนี้
เราชื่นใจภูมิใจเลยไหมคะเพราะว่าสิ่งที่เราปลูกฝังเขามาตลอดก็คือเนี่ยวันเนี้ย
มันเห็นเป็น
ชัดเจน
คือถามว่าต้องขอขอบคุณ พี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็หลายๆฝ่ายมากๆค่ะที่เมตตาเขาแล้วก็เอาเขามาในเวลาที่แบบเหมือนเขาพูดจารู้เรื่องแล้วล่ะพอจะเข้าใจแล้วก็ซักถามเขาในเรื่องที่เขาสนใจมันก็เลยทำให้มันเป็นเรื่องที่เขาอยากจะตอบมันไม่ได้เป็นเรื่องที่อะไรที่เขาฝืนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็ เขาก็คุ้นเคยแล้วล่ะเอาจริงๆแล้วกับการที่เขาอยู่ตรงนี้แต่ว่าเขาก็ไม่เคยถูกมองว่าเขาเป็นคนที่เป็น star ใช่ไหมเป็นคนที่เป็นดาวแต่วันนี้เขาดังกว่าแม่แล้ว
น้องเร น้องเรรู้ตัวไม่รู้ว่าตอนนี้ดังกว่าคุณแม่แล้ว ไม่รู้
จริงจริงๆก่อนแรกเริ่มอะค่ะนะคะที่จะให้น้องมาสัมภาษณ์แล้วแอบกังวลไหมว่าเอ๊ะ
ไม่วันนั้นบังเอิญมากวันนั้นคือเหมือนแบบเอาได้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 ไม่ ก็เดินไปถามเขาว่าเขาโอเคไหมแค่นั้นเลยแล้วเขาบอกโอเคโอเคแล้วก็กลายเป็นไวรัลมากแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็คือเป็นธรรมชาติเราไม่ได้เตรียมกันมันจะไปเตรียมกันได้ยังไงใช่ไหมคะ
แสดงว่ามันก็เกิดที่เราคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยลูกเราตอบได้เป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้
ก็คิดอย่างนั้นแต่ก็รู้สึกเหมือนกันว่าในขณะเดียวกันคือก็ไม่ได้เจอคำถามที่ยากฉะนั้นมันก็โอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันยังอยู่อะไรที่มันยังอยู่ในใจเขาเขาตอบได้อะไรอย่างเงี้ย
น้องเรเขินกล้องไม่รู้เวลาเจอกล้องเยอะๆแบบเนี้ย
เมื่อกี้เขาบอกว่าขาสั่น
แล้วสั่น
<laughs> โอเคไหมอ่ะ
ตอนนี้โอเคแต่ว่าถ้าแบบกระโดดลงสั่นแน่ๆ
ทำไมอะคะ
คือมันแบบ
ตอนนี้ ยังยืนหยัดได้อยู่อย่างเงี้ยเหรอลูก
โอ้ชื่อมี
แสดงว่าต่อไปสามารถสัมภาษณ์คุณแม่ได้ตลอดแล้วใช่ไหมคะลูก
อันนั้นนะอย่า บางทีเหลือให้จะมีพื้นที่ยืนบ้าง
ลูกแย่งพื้นที่สื่อ
เออ ไปไหมเดี๋ยวเราไปดูกันไหมคะ
ได้
ได้ไหมคะพี่เรย์ขอบคุณทุกคนก่อนครับขอบคุณครับบอกขอบคุณทุกคนที่รักพี่เรย์ เอามา
ขอบคุณทุกคนที่รักพี่เล
พูดแบบจริงใจกว่านี้ได้ไหม
Excuse you, I'm trying my best.
มา เรย์เอางี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รักพี่เรนดูพี่เรย์ครับขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รักแม่เลย